เฮ้ย นั่นมันเสียงกระดาษทำไมนี่หว่า
เออว่ะ มันดังมาจากห้องครัวด้วยนะ ดูว่า
แล้ว
นี่ ทำไมนะทำไมเดี๋ยวนี้นะ ตายแล้ว นี่ไม่เอาไม่คุณมาได้ทำไม
เปิดประตูหน่อยเร็ว พดาพดาเฮ้ยน้อง น้องดาวหยุดก่อน
คุณดาวหยุดก่อน
หยุดก่อนนะ ได้แล้ว ทำไมนะทำไมออกไปเดี๋ยวนี้นะฉันบอกให้ออกไป นี่
พอได้แล้วนะหยุดก่อน
หยุดก่อนครับ
พดาทำไม
คุณกอดคะมีอะไรกันเหรอคะเสียงดังมาถึงในตึกนู่นเนี่ย
น้าชวนไปเอากุญแจมาเร็วไปเอากุญแจมาเปิดห้องนี้ด่วนเลยเร็ว
อ๋อค่ะค่ะ
เร็วเร็วครับ พดาทำไมผมบอกให้หยุดก่อนไง
ตายแล้วออกไป ไม่ได้ทำไม นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ว่าเหรอฮะ ละอองดาวพอได้แล้วนะครับ
โอ๊ยน้าชวน น้าชวนโอ๊ย น้า
พอได้แล้วนะ
พดา
โอ้ย
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ มาแล้ว
ได้ละได้ละ
มาชวนเปิดเลย
เร็วครับเร็วครับ
ค่ะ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 
ใหญ่ครับ
เอาค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุด
ดาว
ได้แล้ว
กอด กอด กอดค่ะ กอดอ่ะ กอดที่มันดาด้วยอ่ะน้องเลี้ยงของคุณนะมันก้าวร้าวทำลายบดาจนเจ็บตัวแล้วทำให้บดาเลอะเทอะแบบนี้ไปหมดนะ
แล้วนี่คุณเจ็บตรงไหนบ้างเปล่าอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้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 ด้วยเจ็บไปหมดเลย
ทำไมต้องทำอะไรกันรุนแรงขนาดนี้ด้วย
ก็ต้องจัดการให้พดาด้วยนะคะน้องเลี้ยงของคุณนะมันก้าวร้าวเกิดมาพดาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
เอ๊ะคุณมาทำไมคุณเป็นคนเข้ามาหาดิฉันก่อนอ่ะดิฉันก็ต้องป้องกันตัว
แก โกหกโกหกหน้าด้านๆ
เอาพอแล้ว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 นะพอแล้วพอดา
ไม่ค่ะไม่ค่ะพอแล้ว
พอแล้วหยุดหยุดหยุดก่อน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 
เห็นไหมล่ะเหตุการณ์มันก็ฟ้องอยู่แล้วว่าใครเข้ามาหาใครก่อนอ่ะตัดสินกันเอาเองแล้วกัน
เกิด ขอต้องจัดการพดาด้วยนะคะ ขอต้องจัดการพดาด้วยนะ
เอานะครับพดา ผมว่าเราอย่าเพิ่งตัดสินอะไรกันตอนนี้เลยนะ ให้กดแกรีบพาพดาออกไปก่อนไหม
ไปก่อนนะจ๊ะ
จัดการให้พดาด้วยนะ
ไปก่อนจ้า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 นะออกไปก่อนไป
คุณดาวครับ ไม่เป็นไรนะฮะ
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวเธอคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลง